สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับ เราคือเพื่อนกันนะครับ อยู่ในคอกวัวของคุณแตวนะครับ ผมดูนะครับ ผมลูกของเจ้าบรองนะครับ สวยมากๆ อายุเดือนกว่าๆเองนะครับ เดี๋ยวมาคุยกับคุณแตวหน่อยครับ ผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
แตวสีบุภาค่ะ
สบายดีนะคุณแตว
สบายดีเมื่อคืน
เมื่อคืนฝนตกหนักเลย
ฝนตกหนัก
ครับผม เดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้นนะครับ
น้ำ
น้ำท่วมเลย
ที่เอาขี้วัวออกไป
ครับผม
แล้วมันก็ ขังน้ำขังอยู่
เห็นบอกว่าปีนี้แรงมากเลยใช่ไหม
แรงมากทางเนี้ยแรงมากข้าวตายหมดแล้ว
ข้าวตายหมดแล้วด้วย
ตอนนี้หว่านปุ๋ยเผื่อมันจะได้ขึ้นมามั่งใส่ปุ๋ยหว่านเผื่อจะได้ข้าว
ครับ
แทบจะไม่ได้เลยแหละเพราะข้าวมันตายหมดแล้ว
คุณแต้วพามาดูวัวหนะครับ โอ้โห อันนี้กี่เดือนแล้วนะ
อันนี้เดือน8 วันมั้ง
เดือน8 วัน เผื่อเป็นแนวทางเนาะ
กล้ามเนื้อตัวนี้ ที่ผสมเพราะว่าเขาได้เรื่องในเรื่องกล้ามเนื้อมา
ครับผม
กล้ามเนื้อมาแล้วช่วงอีกอย่างหนึ่งแม่เขาตัวใหญ่ด้วย
แม่ใหญ่มาก
กล้ามเนื้อแล้วได้เนื้อด้วยตัวนี้น่ะ
ครับ
แข้งขาใหญ่แข้งขาดี
สำหรับตัวนี้หมอเขาบอกว่าจุดเด่นเขายังไง
จุดเด่นเนี่ยกล้ามเนื้อเลยตัวนี้
เรื่องกล้ามเนื้อเรื่องท้ายใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ท้ายสะโพกใหญ่ดูสะโพกเลย
ครับผม
ไอตอนแรกหมอบอกว่าให้ใส่เจ้าของก็ไม่ค่อยอยากจะใส่หรอกเพราะว่า ไม่ชอบอ่ะเรื่องเอาจริงๆไม่ชอบสายพันธุ์ที่ว่ากล้ามเนื้อ
ครับผม
ไอแบบที่เราเห็นในรูปมันทรงใหญ่ๆนะ แต่ที่จริงหมอบอกลองดูก่อนเลยลองดูพอได้มาก็ไม่ผิดหวังเพราะว่าดูสะโพกอะไรเขาในกล้ามเนื้อมาจริง
ครับ มาจริงมาจริงครับ
คนอื่นมาเห็นบอกโอ้ ทำไมลูกมันใหญ่แท้เดือนกว่าเองมันใหญ่แท้
ครับผม
น้องบอกว่าสายพันธุ์ของเขาและแม่เขาใหญ่ด้วยไง
ขายาวมาก ลำตัวยาวมาก
ใช่ลำตัวยาว
ครับผม
ได้แม่ด้วยไงเรื่อง
แม่เขาเฟรมเนี่ย150 บวกนะครับเนี่ย
ใช่
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ไปยืนอยู่ใกล้เลยเกือบท่วมหัวเราเนาะ
ครับผม โอ้ดูใจลูกแบบนี้นะครับ นี่เดือนกว่านะครับ
เดือน8 วัน
โอ้โห ผมอยากให้ดูท้ายเขามากเลย ท้ายเขาเด่นมากเลย นี่ครับ ท้ายนี่ใหญ่จริงๆอะ สวยสวยครับ เนี่ย
ถ้าหย่านมปุ๊บนี่ใส่อาหารให้กินดีหน่อยสงสัยจะใหญ่น่าดูเลยเนาะ
ครับผม
<laughs> เราคิด
บีดลูกวัวได้แบบนี้คือมีราคาเนาะ
ใช่
นี่ครับผม ดูแลยังไงบ้างครับ แม่ลูกครับ
แม่ลูกเอาจริงๆเอาจริงๆก็เลยมีแต่ ให้ผสมน้ำกินดีมีชัยให้เขากินอ่ะ
สูตรเดิมเลยใช่ไหม
ลูก สูตรเดิมเลยแข็งแรงเหมือนเดิม
ครับผม
ให้กินดีตลอดเพราะว่า ลูกยังไงก็แข็งแรงอยู่แล้วลูกอ่ะเพราะว่าถ้าเราไม่ปล่อยปละละเลยเรื่องการเลี้ยงดูนะ
ครับผม ครับ
เราก็เลี้ยงเขาดีดีอยู่แล้วไงแล้วให้กินไหนกินดีมีชัยสุดยอดแล้ว
อืม คุณแตวใช้สูตรยังไงบ้างนะที่ทำอ่ะ
ใช้สูตรตอนถ้าแม่ให้นมอย่างนี้ก็ กากน้ำตาล
ครับ
กากน้ำตาลแล้วก็ผสมใส่รำ
อืม
อ่อนแล้วก็เทกินดีมีชัย
ครับผม
ให้เขากินเพื่อเพิ่มน้ำนมให้แม่เขาด้วย
ผสมในถังน้ำเนาะ
ใช่ผสมในถังน้ำนะให้เขากินแต่เราให้กินตอนแรกให้กินเช้าเย็นเช้าเย็นพอลูกเขาเริ่มได้เดือนกว่าๆเราก็ให้กินแค่เวลาเดียว
ครับ ข้อดีเขาเป็นยังไงบ้าง
ข้อดีน้ำนมดีน้ำนมดีแล้วลูกแข็งแรง
อืม
แล้วก็มัน เหมือนว่าวัวเราสุขภาพดีอ่ะมัน แข็งแรงอ่ะลูกร่าเริงแม่ก็ไม่มีอะไรเงี้ยแต่ก่อนส่วนมากจะฉีดยาพอคลอดลูกเสร็จก็จะฉีดยาฉีดอะไรแต่ทุกวันไม่ฉีดแล้วเรื่องในการกลับสัตว์ก็ไวด้วยไง
ครับผม ครับผม
เราก็เลยให้กินตลอดเลย
จุดเด่นนี่คือการกลับสัตว์เลยใช่ไหม
กลับสัตว์แล้ว
นี่
วัวไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยแข็งแรงไงกลับสัตว์ไวตัวนี้หน้าตัวเนี้ยเพราะมันเป็นตัวใหญ่ทุกทีอ่ะ
ครับ อืม
เขาจะกลับสัตว์อยู่ประมาณ2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่าตัวเนี้ย
โอ้โห ครับผม
ลูกได้2 เดือนกว่าแม่ก็จะเป็นสัตว์แต่รอบนี้จะคอยดูว่า
ครับ
นานเท่าไหร่
อืม รอดู
มันอยู่ที่วัวด้วยอยู่ที่วัวสมบูรณ์พันธุ์
อืม
แล้วก็มดลูกเหมือนคนเรานั่นแหละมดลูกเข้าอูเร็วอะไรเร็วมันก็จะเป็นสัตว์ได้เร็วนั่นแหละ
แต่สำหรับตัวนี้คือช่วยได้แน่นอน
ช่วยได้แน่นอน
นี่
เรื่องกลับสัตว์ช่วยได้แน่นอนช่วยได้ 100% ล้าน%
ครับ
เรื่องตามมาที่เคยใช้มาตลอดนะ
พอดีก่อนจะถึงฟาร์มของคุณแตวนะครับ เจอคุณยายนะครับผม นู่นอยู่ในทุ่งนา เดี๋ยวไปดูสักหน่อยเฮ้ยขยันมากเลยครับ โอ้เกี่ยวหญ้าแต่เช้าเลยเนาะ
จ้า
คุณยายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณยายชื่ออะไรครับเนี่ย
เคยกรีดรำ
คุณเพย
จ้า
ตาไปไหนวันนี้ไม่เห็นเลย
ตาไปเอาหญ้าที่บ้าน
เลี้ยงวัวกี่ตัวครับ
เก้า
9 ตัว
จ้า
วัวบ้านๆบ่
ครัวบ้านบ้านนั่นแหละหนุ่มก็
อ๋อ วันนี้ทำไมไม่ใช้เครื่องตัดหญ้าวันนี้
มันอยู่ในข้าวกลัวมันตัด
อ๋อกลัวโดนข้าวใช่ไหม
โดนข้าวจ้ะเลยเกี่ยวเอา
อันนี้เพิ่งมีน้ำเลยใช่ไหมเนี่ย
เพิ่งมือเมื่อคืนนี่นี่น่ะ
นี่
จ้า
เห็นไหม ครับผม
<laughs>
บุรีรัมย์นะครับผมแรงนะครับ ปีนี้
โอ้แรงจน
ครับ อันนี้ลูกมะเกี่ยวตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
เพิ่งมามันตะกี้เอง
ครับ
จ้า
นี่ โอเค
<laughs>
ขอบคุณครับ
ครับ
แฉะมากเลย
แฉะมากครับวันนี้ ฝนเพิ่งตกนะครับ นี่
แฉะมากวันนี้
ครับผม
วัวยังไม่ได้ กินอะไรเลยวันนี้
วันนี้ยังไม่ได้ตัดหญ้ามาบ่
ยัง
อืม
เมื่อวานก็ไม่ได้ตัดให้กินไอ้ ฟางกับข้าวโพดเมื่อวาน
ครับ
นะวันนี้น่าจะอย่างนั้นแหละอีก
<laughs>
เพราะว่ามันแฉะไม่
นี่
ลูกน้องไม่อยู่ด้วยวันนี้
ครับ มาเลี้ยงวัวแบบนี้มีการวางแผนอะไรไหมคุณแตวอยู่นี่
เดี๋ยวนี้ก็ การวางแผนเราก็มีแผนแหละแต่เราทำตามแผนที่วางไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่แผนหรูหราหมาเห่าเลยแหละ
<laughs>
แผนเขาน่ะ
ครับผม
แต่มันทำตามไม่ได้เราเพราะว่า
อืม
คอกวัวเราเป็นคอกวัวแบบบ้านๆ
ครับ
เราจะทำแบบแผนตามฟาร์ม คอกใหญ่ๆที่เขามีการวางแผนที่ดีอ่ะมันทำได้ไม่เหมือนเขาอ่ะ
ครับ
แล้วเราก็ทำแบบอย่างที่ว่าเราพอไปได้
อืม
เอาแบบนั้นพอไหวอ่ะ
ครับ
แต่ถ้ายังให้เราทำแบบแผนที่เราตั้งไว้ กว่ามันจะได้มาตามที่แผนที่ตั้งไว้มันก็ยากนะเนาะ
ครับผม
แล้วเวลาเราจะไปทำอะไรที่ว่าจะไปเปรียบเทียบกับฟาร์มใหญ่มันก็ทำไม่ได้
อืม
ทำพอที่เราไปไหวอ่ะเลี้ยงวัวสมัยนี้นะ
ครับ
พอที่เราไปไหวพอที่เราทำไหวอ่ะ
อยากได้ข้อคิดจากคุณแตวสักหน่อยว่าบางคนอ่ะพอไปเจอฟาร์มวัวใหญ่ๆมาคิดกับตัวเองว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้เหมือนเขาอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันเกิดความทุกข์นะ มันมีเยอะจริงๆแบบนี้
อย่างนี้นะจะบอกนะว่า ถ้าทำแบบนั้นอ่ะเราอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับฟาร์มที่เขาเตรียมตัวมาดีกว่า
อืม ครับ
เพราะว่าเราอย่าไปเอาความคิดของคนอื่นแล้วมาใส่ที่ฟาร์มเราอ่ะ
อืม
มันจะเกิดทำให้เราเกิดทุกข์ทำให้เรามีทุกข์เครียด
ครับผม
ได้ว่าเอ๊ะทำไมไม่เป็นเหมือนเขาทำไมไม่ได้เหมือนเขา
อืม ครับ
ทำไมไม่ได้อย่างเขาทำไมวัวเราไม่อ้วนเหมือนเขาทำไมวัวเราอย่างงู้นอย่างนี้เราจะเกิดข้อเปรียบเทียบกับฟาร์มใหญ่ของเขา
มันจะมีแต่คำถามในหัวตลอดเวลาเลย
ใช่ใช่ใช่ทำไมเลี้ยงไม่ได้พอวัวผอมปุ๊บทำไมเราทำไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้
อ่า อืม
แล้วพอนี้ปุ๊บมันเกิดกับการท้อแท้ไม่อยากเลี้ยงแล้วไม่อยากดูแล้วไม่อยากไอ้นี่แล้วอย่างเงี้ยพูดถึงนะ
ครับ
ไม่อยากเลี้ยงไม่อยากพอวัวทำตามที่ความคิดตัวเองที่ว่าเราจะทำให้วัวมันดีมันดีมันดีเงี้ย
อืม
พอมันไม่ได้มันไปไม่ไหวส่วนหนึ่งเกิดเจ้าของด้วยมันไปไม่ไหวร่างกายอะไรประมาณเนี้ยเกิด
ครับผม
ในส่วนหนึ่งนะ
อืม
มันไปไม่ไหวพอทีนี้มันเกิดความท้อแท้ไง เราก็เลยไม่อยากให้เกษตรกรที่เลี้ยงวัวไม่อยากให้ไปมองการไกลขนาดนั้น
อืม
เรามาพัฒนาแค่ ในฟาร์มเราในคอกเราให้มันดีดีกว่าอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครเขา
ครับผม ครับ
การเลี้ยงหรือการทำอะไรก็แล้วแต่เราไม่ควรไปเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เขาเด่นกว่าเรา
อืมนี่
เราควรมองตัวเราก่อนว่ามีกำลังไปไหวไหม
ครับ
เราไปได้แค่ไหนอย่างนี้นะ
เอาเป็นว่าทำที่สบายใจเนาะ
ใช่เลี้ยงที่สบายใจเราสมมุติว่าเราไม่มีแรงแต่ดันทุรังไป
อ่า อืม
อ่ะกูจะเอาให้เหมือนคนอื่นกูจะทำเหมือนคนอื่นแต่เราไม่มีแรงอีกอย่างหนึ่งทุกวันเนี่ยทำอะไรมันก็มีกำลังทรัพย์อยู่แล้วไง
อืม ครับผม
เราต้องใช้กำลังทรัพย์ด้วยไม่กำลังแต่แรงมันก็ไปไม่ไหวไง
ครับผม
ใช้แต่แรงมันก็ไปไม่ไหวมันต้องมีทุนมีทรัพย์ด้วย
อืม
เมื่อกำลังทรัพย์ไปไม่ไหวแรงไปไม่ไหวเราก็ต้องดูตัวเราด้วยไง
ครับ
การดูแลฟาร์มนะเราต้องดูจากตัวเราด้วยว่ากำลังเราไปได้แค่ไหน
นี่
ถ้ากำลังไปไม่ได้ดันทุรัง วัวก็ผอมขึ้นมาปุ๊บทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจคิดไม่ได้ดังใจหวังก็ท้อแท้
ครับ
ก็เลยฝากบอกเกษตรกรทุกคนว่า
อืม
เราเลี้ยงวัวเรามองการไกลได้แต่เรามองฟาร์มเราก่อนว่าเราไปได้ขนาดไหน
อืม นี่คือมีความฝันได้แต่ว่าอย่าเอามาให้มันเป็นทุกข์เนาะ
ใช่อย่าเป็นทุกข์กับตัวเราเองเพราะว่าคนเลี้ยงวัวทุกคนแหละตั้งความหวังไว้อย่างงู้นอย่างนี้
อ่า ครับผม อืม
มีทุกคนแหละ
ครับผม
อย่างทางเราก็มีตั้งความหวังไว้สูงแต่พอไปไม่ได้จริงๆมันก็ท้อ
อืม อ่า
แต่ทีนี้เราก็เลยกลับมามองที่ฟาร์มเราดีกว่า
คือมาโฟกัสที่ตัวเรา
ใช่โฟกัสที่ตัวเราและที่ฟาร์มที่วัวเราด้วยว่าเราจะทำยังไงให้วัวเราที่อ้วนท้วนสมบูรณ์เพราะทุกวันเนี่ยวัวเขาไม่ได้ดูที่ความสวยงามเขาดูการที่จะ วัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ขายออกได้ง่ายอะไรเงี้ย
อืม
มันต้องวัวอ้วนท้วนสมบูรณ์
มาดูฝั่งนี้
ก็อย่างเราเนี่ยอย่างน้ำเนี่ยให้สังเกตเนี่ยน้ำฝนมันไหลลงด้วยมันเลยเป็นตะไคร่น้ำทุกทีมันไม่มีนะตะไคร่น้ำเนี่ย
ครับ อืม
น้ำใส เพราะว่าถ้าเราใส่กินดีมีชัยปุ๊บมันจะดึงตะกอนที่มันเหมือนว่า สิ่งปฏิกูลอะไรที่มันเป็นเศษฝุ่นเศษอะไรมันจะดึงลงไปข้างล่างหมด
ครับ
แล้วให้คิดดูว่าถ้าแค่น้ำมันยังใสเงี้ยแล้วถ้าวัวเรากินเข้าไปปุ๊บอาหารที่มันเป็นพิษต่อวัวหรืออะไรที่เป็น
อืม
ของเสียที่อยู่ในลำไส้วัวเรา มีความคิดว่ามันต้องไปขับถ่ายออกเนี่ย
ครับ
มันต้องไปขับถ่ายออก ดีแล้วเราว่าวัวมันถึงจะแข็งแรง
อืม
เนี่ยเกิดจากปัจจัยหนึ่งของกินดีมีชัยแล้วว่ามันเป็นจากไอ้พวกที่กินดีมีชัยไปด้วยนี่แหละวัวเรากิน
มี FC ถามมาเยอะคุณแตวให้อาหารไหมเดี๋ยวนี้อ่า
ทุกวันนี้ตั้งแต่เอาจริงๆเลยพูดแบบวัวราคา ต่ำถึงขีดต่ำสุดขนาดเนี้ย
อืม
ทางฟาร์มลดอาหารเลยลดต้นทุนจากอาหารจากอะไรนี่ลดออกเกือบหมดแล้ว
ลดเลย ครับผม
ลดออกเกือบหมดแล้วทุกวันเนี้ยหาหญ้าให้กินเอาพูดง่ายๆเหมือนประทังชีวิตไปก่อน
อืม
เพราะว่าเราจะทำเหมือนแต่ก่อนที่ให้กินอาหารนู่นนั่นนี่มาเสริมมันไม่ได้ไง
อืม
เพราะว่าต้นทุนมันสูง
ครับ
อาหารเรื่องต้นทุนมันสูงแต่ถ้ามีก็อยากให้กินนั่นแหละ
ครับ
แต่ตอนนี้เราทำตามต้นทุนของทางฟาร์มก่อนแต่ที่เราทิ้งไม่ได้เลยที่เราให้กินตลอดก็กินดีมีชัยแหละทิ้งไม่ได้เลยเพราะว่ายังไง
ครับ
วัวเราก็ต้องให้กินดีไว้ก่อนแต่ไม่ใช่กินดีในที่นี้คือให้อาหารนะ
อืม
ให้กินดีมีชัยแล้วถ้าเขากินดีมีชัยนี่ไม่ว่าหญ้าอะไรที่ตัดมาเนี่ยเขากินดีหมด
ครับ
เขากินไม่เลือกเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งให้กินดีมีชัยอ่ะเขากินอาหารอะไรแต่แล้วแต่เขาไม่เลือกแม้แต่ฟางหรืออะไรที่ตกอยู่เนี่ยเขาก็เก็บกินได้หมดเขากินหมด
อยู่นี่ยุงเยอะไหม
ช่วงเย็นก็เยอะอยู่แต่จะมาไอ้
สุมไฟเปล่า
สุมไฟให้แต่ไม่ค่อยมีหรอกเพราะลมมันถ่ายเท
อ๋อ ครับใช้การสุมไฟเอาเนาะ
ใช่สุมไฟแล้วก็
อ๋อ
ไอ้ตอนแรกเราก็เอาไอ้พวกไอ้ ธูปมาจุด
อ๋อ
แต่ทีนี้เราบอกว่าสุมไฟดีกว่าเพราะเศษฟางมันเยอะเลยสุมให้ตอนเย็นแต่เวลาเรามาตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะเพราะลมมันถ่ายเทแล้วมายืนดูมันไม่ค่อยมี
อืม ครับ ไม่ค่อยมี อืม
แต่ช่วงกลางวันมันก็จะมีนิดๆหน่อยๆพวกแมงพวกอะไรแต่มันไม่เยอะอีกอย่างหนึ่งเขาก็บางคนเขาก็ว่าไม่ดีอะนะที่ใช้ธูปอะบางคนเขาว่าเคมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
แต่เวลาใช้อะมันดีอยู่อย่างหนึ่งมันยุงไม่มาเลย
ยุงไม่มาเลย
จุดแค่แป๊บเดียวไม่พอ1 นาที2 นาทีหายเงียบเกลี้ยงแต่ธูปมันมีสีดำกับสีครีมไอ้ธูปไล่ยุง
อ๋อเป็นทูบไล่ยุงเลย
ที่ ชุนเหมือนกัน
ชุนเหมือนกัน
แต่ทีนี้เรามีปัญหากลัวว่าพวกวัวท้อง
อืมนี่
แต่พวกวัวท้องอาจจะเกิดปัญหาโน่นนั่นนี่เราก็เลยตัดสินใจว่า ไม่จุดดีกว่าก็เลยก่อสุมไฟเอาดีกว่าแต่
ครับผม อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีหาผลกระทบหมดแหละ
ครับผม
ก่อไฟมันก็ไม่ดี
อ่า
จุดยากันยุงก็ไม่ดีแต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วต้องดูแลวัวเราไง
ครับ อืม
นั่นแหละเราก็เลยต้องทำ
ปล่อยไว้ก็ยุงกัดอีก
ใช่
เออนี่
เพราะว่าเราต้องดูแลเขาให้ดีการกินทั้งกินทั้งนอนนั่นแหละ
ครับ อ่า
ทั้งกินทั้งเรื่องกินเรื่องนอนนั่นแหละ
มีคนชมว่าคุณแตวเป็นคนที่รักการเลี้ยงวัวจริงๆ
รัก
นี่
คนเราถ้าไม่ชอบไม่รักก็เลี้ยงไม่ได้หรอกนะเรื่องวัวเอาจริงๆ
นี่ ครับผม อืม
ถ้าคุณจะเลี้ยงประเดี๋ยวประดาวแล้วเลี้ยงทิ้งเลี้ยงขว้างเขาไม่ได้ว่ารัก
อ่า
แต่ถ้ารักเนี่ยอย่างเราเนี่ยถ้า มาเห็นวัวท้องแฟบ
อืม
วันนั้นอ่ะจะไม่สบายใจแล้วจะแบบ
<laughs>
โอ้ยจะต้องให้มันอิ่มอย่างเงี้ยจะต้องให้เขากินให้อิ่มเงี้ย
อืม เหมือนพ่อผมเลย
มันทำให้ตัวลำบากก็จริงนะแต่ว่าเราอยากให้เขาอิ่มอ่ะ
ครับ
วันไหนวัวท้องแฟบมันไม่สบายใจมันต้องหาให้เขากินจนอิ่ม
อืม
ขนาดที่ว่าโอ้วันนี้ให้ข้าวโพดแค่10 ถุงอันนี้วัว อยู่นี่38 ตัว
อืม
วัว38ให้กิน10 ถุง
อืม
เรื่องอิ่มมันไม่อิ่มหรอก
ไม่อิ่มหรอก
แต่ถ้าวันไหนเราหาหญ้าไม่ได้เราเพิ่ม20เลยนะ
โอ้โห
เช้า10เย็น 10แล้วก็อัดฟางต่อ
ครับผม นี่
ยอมแบบว่าไม่เป็นไรหรอกเราให้เขาอิ่มไว้ก่อน
ครับผม
วันไหนเราหาหญ้าได้ให้เขากินเราค่อยลดจากตัวนั้นออกอย่าไปมองฟาร์มอื่นที่เขาเลี้ยงวัวแบบว่า แบบ ฟุ้งเฟ้ออย่างเงี้ยที่เขามีทุนมากกว่าเราเงี้ย
อืม
อยากให้เกษตรกรเลี้ยงวัวแบบมีความสุขเลี้ยงในสูตรในแบบฉบับของเราเราทำยังไงได้ให้วัวเราอ้วนอ่ะ
ครับ
เราเลี้ยงแบบให้มีความสุขอย่าเลี้ยงให้แบบลำบากตัวอย่าเลี้ยงให้แบบว่า
อืม
ให้เขากินแบบฟุ้งเฟ้อจนมากเกินไปจนทำให้ตัวเราอ่ะทุกข์จะหาที่ไหนให้วัวกินว่าจะได้อะไรวัวกินว่าจะได้เงินที่ไหนซื้ออาหารให้วัว อย่างงู้นอย่างเงี้ยแล้วเราไม่อยากให้ไปโฟกัสจากฟาร์มอื่นที่เขาดีกว่าเราอยากให้โฟกัสที่
ที่เขาทำได้
ตัวของเราเองที่มีกำลังแค่ไหนอะไรแค่ไหนเงี้ย มาดูแลฟาร์มของเราให้ มันมีความสุขของตัวเราเองอ่ะไม่ทำให้ลำบากตัว
อืม ครับ
ให้มันอยู่แบบมีความสุขอ่ะไม่ต้องแบบว่า ดูวัวเราแล้ว ถ้ามันเยอะก็ควรปล่อยทิ้งมั่งหรืออะไรมั่งถ้ากำลังมันไปไม่ไหวอ่ะนะ
ครับ
ถ้ากำลังไปไม่ไหวเราควรจะเราปล่อยมั่งอะไรมั่งอีกอย่างหนึ่งก็ จะบอกแต่เขาได้แล้วแต่เราปล่อยวางไม่ได้จะปล่อยออกก็โอ้มันยังอย่างงู้นโอ้มันยังอย่างนี้อยู่ไงแต่ถ้าเราคิดว่ากำลังเราพอไปไหวเราก็เก็บไว้ก่อนก็ได้
<laughs> นี่
ให้ราคามันขึ้นอีกนิดนึงเราค่อยปล่อยแต่เรื่องที่ว่าเก็บอ่ะ
ครับ
เราเลี้ยงเผื่อขายอยู่แล้วเนาะ
อืม
เราก็ไม่ได้เลี้ยงเผื่อเก็บแต่เรารอดูว่าราคามัน
เป็นยังไง
ราคามันยังไงประมาณอีกสัก เอาพูดสั้นๆอีกสัก 3-4 เดือน5 เดือนเงี้ย
อืม
ให้ดูไปก่อนว่ามันจะกระเตื้องขึ้นหรือมันจะ drop ลงอีกเงี้ยเราก็ดูก่อนแต่ที่เราเลี้ยงไว้ขายนั่นแหละแต่ก่อนที่คุณจะขายคุณก็ต้องเลี้ยงวัวคุณให้อ้วนท้วนสมบูรณ์เพราะช่วงทุกวันเนี้ยเขาซื้อวัวอ้วน
ครับ นี่ อืม
ใช่ตามตลาดดูเลยตามคลิปอ่ะเขาซื้อวัวอ้วนอยู่แล้วแต่ทีนี้คุณจะทำยังไงก็แล้วแต่ให้วัวคุณอ้วน
โอเคประมาณนี้นะครับผม
ใช่
ขอบคุณคุณแต้วมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ข้อคิดดีมากเลยวันนี้ครับผม